อายยุ เป็นยังไง ตกลง มีใครรู้บ้างว่าตาดลหายไปที่ไหน คนทั้งคนจะหายไปที่ไหนได้ คนตัวเบอเร่อมันจะหายไปไม่มีใครเห็นได้ยังไงวะ หรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีอะไรหรือเปล่า ตามโรงพยาบาล สถานีตำรวจอะไรไปหาหรือยังหึ ตกลงวันนี้แกได้ไปสอบถามไหม วันนา คนรุ่นราวคราวเดียวกันกับยุพา สอบถามหลังจากที่เห็นว่ายุพากลับมาแล้ว ลงจากรถสองแถว ยุพาเดินไปตั้งวางกระเป๋าไว้บนแคร่หน้าบ้าน ขวัญกายนั่งถอนหายใจเมื่อวันนี้เธอเหนื่อยมาก แล้วจึงค่อยหันมาตอบกับป้าวันนา ไม่มีใครเห็น วันนั้น วันที่เราเห็นว่าตาดลออกไปทำงานนะ สรุปแล้ววันนั้นไปไม่ถึงที่ทำงาน อ้าวเฮ้ย แล้วมันเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าวะ ไม่รู้เว้ย ตาดลหายตัวไป หายตัวไปแล้วจริงๆแน่